สวัสดีจ้า วันนี้เดียนมากับเมนูเกาเหลาเลือดหมู น้ำซุปหอมกลมกล่อมซดร้อนๆกับข้าวสวยฟินมากจ้ะ สูตรนี้เดียนทำเลือดและตับไม่คาวไม่เหม็นอย่างแน่นอน เลือดฉ่ำๆชิ้นใหญ่เคี้ยวเพลินเลยล่ะ เวลากินปรุงรสให้เผ็ดตามชอบได้เลยฟินมากจ้ะ ในส่วนของน้ำซุปเดียนก็ต้มจนหอมกลมกล่อม ทำใส่หม้อกินกันได้ทั้งบ้าน ไม่รอช้าไปจดสูตรแล้วเริ่มกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกลวกวัตถุดิบให้พร้อม ต้มน้ำรอให้ร้อน เมื่อน้ำร้อนดีแล้วนำเลือดหมูลงไปลวกได้เลย ปล่อยทิ้งไว้ให้เลือดหมูแข็งตัวก่อนนะจ๊ะ ยังไม่ต้องคน เมื่อเลือดหมูเริ่มเปลี่ยนสีก็แสดงว่าเริ่มสุกแล้วจ้ะ ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำรอไว้ได้เลย ตามด้วยตับหมูใช้เป็นตับแป้งนะจ๊ะ นำลงไปลวกจนสุกสักเล็กน้อยเมื่อเริ่มสุกดีแล้วคนส่วนผสมให้สุกทั่วถึงกัน เมื่อตับสุกแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นั่นเอง นำขึ้นไปพักไว้ก่อนได้เลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วเตรียมมาต้มเกาเหลากัน ต้มน้ำให้ร้อนก่อนนะ จากนั้นใส่กระเทียม รากผักชี พริกไทยดำเม็ด เกลือ หมูก้อนที่ปั้นไว้ รอให้หมูสุกสักหน่อย จากนั้นคนส่วนผสมให้ทั่วกัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ใส่ตับหมูได้เลย เลือดหมู คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เมื่อเข้ากันดีแล้วก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ จัดเสิร์ฟได้เลยจ้า ขั้นตอนการเสิร์ฟเดียนจะลองด้วยผักกาดหอมแบบนี้นะ จากนั้นค่อยๆตักหมูต่างๆลงไปตามชอบเลยจ้ะ ราดน้ำซุปร้อนๆหอมๆลงไปเลยค่ะ ฟินมาก ขั้นตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน เดียนขอเพิ่มความหอมด้วยใบขึ้นช่าย โรยกระเทียมเจียวลงไปสักหน่อย เท่านี้ก็ไปจัดเสิร์ฟกันเลยจ้า พร้อมทานค่ะเมนูเกาเหลาเลือดหมูเสิร์ฟร้อนๆเครื่องจุกๆ เลือดชิ้นใหญ่ๆกรุบๆ หมูเด้งกลมๆแน่นๆ กัดไปทีนี้ฉ่ำน้ำซุปสุดๆเลยจ้ะ ราดข้าวสวยร้อนๆฟินไม่ไหว จดสูตรและทำตามเดียนได้เลยนะจ๊ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะ ก๋วยจั๊บยวนหมูหิว สามห่อหนึ่งร้อยบาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า